ครับเรามาดูข้อที่8ครับข้อที่9ต่อนะครับจากข้อที่8เขาบอกว่าแรงขนาด20นิวตันกระทำต่อวัตถุ มวล4กิโลกรัม เดี๋ยวเขียนตัวแปรไปด้วยเลยนะครับ ที่กำลังเคลื่อนที่ไปบนพื้นลื่นแสดงว่าไม่มีแรงเสียดทานถ้าความเร็วต้นของ วัตถุมีค่าเป็น30เมตรต่อวินาทีนี้คือ u ไปทางทิศตะวันออกนะครับจงหาความเร็วของวัตถุที่เวลา5วินาที เมื่อแรงกระทำกอไก่นะครับ กระทำในทิศตะวันออกขอไข่กระทำในทิศตะวันตกนะครับข้อนี้มีอยู่2ข้อย่อยนะครับ เรามาดูข้อกอไก่ก่อนสเก็ตภาพคร่าวๆนะครับถ้าสมมุติเราวาดภาพนะครับก็มีวัตถุก้อนหนึ่ง มีมวล m 4กิโลกรัมเนี่ยนะครับที่กำลังเคลื่อนที่ ไปทางด้านขวาหรือทางทิศตะวันออกนะครับด้วยความเร็ว30เมตรต่อวินาที ปรากฏว่าถูกแรงกระทำ F เท่ากับ20นิวตันนะครับ ทีนี้แน่นอนนะครับเมื่อถูกแรงกระทำนะครับแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์วัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร่งนะครับ ความเร่ง A ความเร่งจะมีทิศเดียวกับทิศ แรงลัพธ์ที่มากระทำกับวัตถุนะครับความเร่งก็จะไปทางด้านขวามือแล้วสักพักหนึ่งนะครับ เขา บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไป5วินาที นะครับ ครูเขียนเฉพาะตัวเลขแล้วกันนะครับไม่พิจารณาในรูปแบบเลขนี้สำคัญแล้วกันนะ เมื่อเวลาผ่านไป5วินาทีนะครับเขาถามว่าความเร็วณตำแหน่งนี้เป็นเท่าไหร่นะครับ นี้ถามว่าเราจะใช้สมการไหนในการแก้ออกมานะครับตอนนี้เราทราบนะครับเราทราบ u ทราบ t นะครับ แน่นอนวัตถุมันเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงนะครับสมการที่ใช้ก็จะใช้สมการนะครับในแนว ตรงในการแก้นะครับทีนี้เราต้องมองข้ามช็อตนิดนึงนะครับการที่เขากำหนดมวลมาให้นะครับกำหนด F มาให้กำหนดแรงมาให้นั่นหมายความว่าเราสามารถหาความเร่งได้จากกฎของนิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนลองไปดูนะครับ5สมการแนวตรงในกรณีที่วัตถุมีความเร่งคงที่เนี่ยนะครับ แต่ละสมการจะมีทั้งหมดอยู่4ตัวแปรนะครับนั่นหมายความว่าการที่เราต้องการหาตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งนะครับเราจะต้องทราบอีก3ตัวแปรที่เหลือ เห็นไหมครับตอนนี้เราทราบแล้ว1นะครับก็คือ u ทราบ2คือ t ทราบอย่างยังไม่ทราบก็คือ a แต่ a นี้เราสามารถหาได้จากกฎของนิวตันนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถหา v ได้จากสมการนะครับ v เท่ากับ u บวก at นะครับ แน่นอนว่ามันจะติด a นะครับติด a ก็ไปหา a นะครับ หา A จากกฎข้อที่ 2 ของนิวตันนะครับ นั่นก็คือซิกมา F เท่ากับ ma เนื่องจากเราพิจารณาความเร่งในแนวแกน x ก็เป็นซิกมา fx เท่ากับ max นะครับ เพราะเราจะได้ ax หรือความเร่งในแนวแกน x ตัวนี้นะครับเท่ากับซิกมา f ในที่นี้ก็คือ f นั่นแหละนะครับ ก็คือ ส่วน m นะครับ ลองแทนค่าเข้าไปนะ f ก็คือ 20 นะครับ m ก็คือ 4 เพราะเราจะได้ความเร่งนะครับ เท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองนะครับ นำกลับมาแทนนะครับ ก็จะเป็น 30 บวกกับ 5 คูณกับ 5 เพราะเมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาทีนะครับ ก็จะมีความเร็ว เท่ากับ 55 เมตรต่อวินาทีนะครับ ทิศก็ทิศตะวันออกนะครับ ต่อไปเราไปดูข้อขอไข่นะครับ <coughs> ถ้าเราเปลี่ยนทิศทางของแรงนะครับ มากระทำในทิศตะวันตก แบบนี้แล้วกันนะครับ เจ้าวัตถุเคลื่อนที่มาทางด้านขวามือเหมือนเดิมนะ ครับด้วยความเร็วต้นเท่าเดิมนะครับ แต่ออกแรงนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนก็คือแรงครับ เปลี่ยนมากระทำในทิศตะวันตก เท่ากับ 20 นิวตันเหมือนเดิม เมื่อเวลาผ่านไป 5 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ วัตถุจะมีความเร็ว ปลายตรงนี้เป็นเท่าไหร่ สมการที่ใช้ก็เหมือนเดิมนะครับ นั่นก็คือ v เท่ากับ u บวก at นะครับ สิ่งที่เราติดก็คือ a เหมือนเดิมนะครับ ติด a นะครับ เราก็ไปหา a จากสูตรเดิมนี่แหละนะครับ a ก็จะเท่ากับ f ส่วน m นะครับ ซึ่งในกรณีนี้นะครับก็จะได้เป็น f ก็คือ 20 นะครับ m ก็จะเป็น 4 นะครับเริ่มมองไม่เห็นแล้วนะครับ นั้นได้ความเร่งเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาทีกำลังสองเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าในกรณีนี้นะครับ ถ้าสมมุตินะครับว่า เราให้ทิศทางด้านขวาเป็นบวกนะ ถ้าให้ทางด้านขวาเป็นบวก ทั้งกรณีที่กอไก่กับขอไข่นะครับ นั่นหมายความว่า แรงตอนนี้มาทางซ้ายนะครับ แรงจะต้องติดลบ ถูกไหมครับ ต้องติดลบ เพราะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกับ ทิศที่เรากำหนดนะครับ ซึ่งปกติแล้วเราจะ ยึดตาม ทิศของ ความเร็วต้นให้เป็นบวกนะครับในกรณีนี้เพื่อความง่ายนะครับ เมื่อยึดตามทิศของความเร็วต้นให้เป็นบวกคือทางขวาเป็นบวกเนี่ยนะครับแรงมาทางซ้ายนะครับก็จะต้องติดลบ นะครับ เมื่อแรงติดลบนะครับนั่นหมายความว่าความเร่งในกรณีนี้นะครับก็จะต้องติดลบด้วยนะครับเพราะว่า ความเร่งนะครับจะมีทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์นะครับ ต่อไปนำมาแทนค่านะครับ u ในกรณีนี้นะครับเท่ากับ30เหมือนเดิม u เป็นบวกเสมอนะครับบวกกับ a a ในกรณีนี้เป็นลบ5นะครับ เพราะอยู่ในทิศตรงข้ามกับ u นะเวลาเราคำนวณเราต้องแทนเครื่องหมายบวกลบเพื่อแสดงทิศทางของปริมาณเวกเตอร์ด้วยนะครับถ้ามันอยู่ในมิติเดียวกันนะครับหรือ แนวเดียวกัน เวลาก็จะเป็นนะครับ5เพราะในกรณีจะเป็น30ลบกับ25นะครับก็จะได้ความเร็ว เท่ากับ5เมตรต่อวินาที ไปทางด้าน คือหามาแล้วเป็นบวกใช่ไหมครับบวกนั้นหมายความว่ามันมี ทิศเดียวกับทิศที่เรากำหนดให้เป็นบวกครับหรือมีทิศทางเดียวกับ u นั่นเองฉะนั้นความเร็วนะครับก็จะมา ทางด้าน ขวาหรือทางทิศตะวันออกเหมือนเดิมนะครับ แต่ลดลงนะ ก็จะเป็น5เมตรต่อวินาทีนะครับตรงนี้ ทิศ ตะวัน ออก นะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับนักเรียนอย่าลืมแทนเครื่องหมาย บวกลบนะครับของปริมาณเวกเตอร์ เวลาเราคำนวณนะครับถ้ามันอยู่ในแนวเดียวกันนะครับ อย่างเช่นกรณี สมการการที่แนวตรงเนี่ยนะครับปกติเราจะยึดตามทิศของความเร็วต้นให้เป็นบวกเสมอนะครับแต่ถามว่าจำเป็นไหมก็ไม่จำเป็นนะครับอันนี้แต่เพื่อความง่ายเฉยๆโอเคเนาะ ต่อไปเราไปดู ข้อที่9ต่อนะครับ ชายคนหนึ่งขับรถยนต์ด้วยความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที ทันทีที่เห็นสิ่งกีดขวาง เขาใช้เวลาในการตัดสินใจเบรก 1.2 วินาที และในการเบรกเพื่อให้รถหยุดตรงสิ่งกีดขวางพอดี ต้องใช้แรง 6,000 นิวตันนะครับถ้าชายคนนี้ และรถยนต์มีมวลรวมกัน 1,200 กิโลกรัม ชายคนนั้นเริ่มเห็นสิ่งกีดขวางขณะที่รถยนต์อยู่ห่างจากสิ่งกีดขวางเท่าใด ถ้าเราสเก็ตภาพคร่าวๆจะเป็นแบบนี้ครับ รถ นี่เป็นรถนะ อันนึงนะครับเคลื่อนที่มา ด้วยความเร็วต้น u นะครับ 20 เมตรต่อวินาที ทันทีเห็นสิ่งกีดขวางสิ่งกีดขวางอยู่ตรงนี้ครับ เป็นกำแพงแล้วกัน ปรากฏว่าตัดสินใจเบรกนะครับโดยขณะที่ตัดสินใจเสียเวลา 1.2 วินาทีนะครับแน่นอนว่าขณะที่เราตัดสินใจเบรกนะครับรถมันก็จะเคลื่อนที่มาเรื่อยๆนะครับ ถึงตรงนี้นะครับใช้เวลาในการตัดสินใจ 1.2 วินาทีอันนี้คือเวลาเริ่มต้นนะครับ t เท่ากับ 0 เริ่มต้นจากตรงนี้ ผ่านไป 1.2 วิอยู่ตรงนี้นะครับ และในการเบรกเพื่อให้รถหยุดตรงสิ่งกีดขวางพอดี อะไรจะเป๊ะขนาดนั้นนะครับ มันมาหยุดตรงนี้พอดี จุดหมายความว่าความเร็วเป็น0นั่นเองครับ ต้องใช้แรงนะครับ 6,000 นิวตัน ซึ่งแน่นอนว่าแรงนี้นะครับก็ต้องอยู่ในทิศทางตรงกันข้าม กับทิศของการเคลื่อนที่นะครับมันจึงจะทำให้ รถเกิดความหน่วงหรือช้าลงเรื่อยๆนะครับ เขียนเป็น F แล้วกันนะครับ โดยที่นะครับมีมวลนะชายคนนี้กับ รถคันนี้นะครับมีมวลรวมกัน ก็คือ M 1,200 กิโลกรัม อยู่ห่างขณะที่เห็นตรงนี้นะครับอยู่ห่างจากสิ่งกีดขวางเท่าใด โอเคเขียนเป็น S ตรงนี้นะครับเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเรียนมองภาพไม่ออกนะครับลองใช้วิธีการเขียนภาพสเก็ตภาพคร่าวๆออกมาแบบนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปนึกถึงสมการหรือสูตร พอเราเขียนภาพออกมาแล้วนะครับเราค่อยหาสมการทางฟิสิกส์นะครับมาอธิบาย โอเคเนาะ ทีนี้ถ้าเรามาดูนะครับ รถจะเคลื่อนที่ได้2ช่วงนะครับช่วงแรกจะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะขณะที่เสียเวลา ห้ามล้อเนี่ยนะครับในช่วงนี้รถจะ เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่นะครับ ก็จะเคลื่อนที่มาได้สักระยะหนึ่งเขียนเป็น S1 แล้วกันนะครับ ในช่วงที่2นะครับเมื่อถูกแรงกระทำ ก็จะเคลื่อนที่ด้วยความหน่วงนะครับแล้วก็เคลื่อนที่ต่อมาได้เป็น S2 เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการหา S นะครับนั่นหมายความว่า เราจะต้องเอานะครับระยะ S1 มาบวกกับ S2 นั่นเองนะครับ นี่เราก็ไปหา S1 ครับ หา S1 อันนี้ไม่ยากนะครับเพราะว่าถูกเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ ฉะนั้นสมการที่ใช้ในการคำนวณก็จะมี1สมการครับคือ S เท่ากับ VT V1 ในที่นี้ก็คือ U นั่นแหละนะครับ ก็คือ U T นะ U ในที่นี้ก็คือ 20 นะครับเวลาก็คือ 1.2 มันก็จะได้ 24 เมตรนะครับ S1 ได้ 24 เมตร ต่อไปนะครับหา S2 ต่อ ในส่วนของ S2 นะครับเนื่องจากวัตถุเคลื่อนที่ด้วยความ หน่วงนะครับ เพราะฉะนั้นสมการที่จะต้องใช้ในการหา S จะมีทั้งหมดอยู่2จะมีทั้งหมดอยู่5สมการแนวตรงนะครับเราต้องเลือกใช้มันสัก1สมการ ตอนนี้สิ่งที่เรารู้นะครับเรารู้ U นะครับ รู้ V แล้วเราต้องการหาอีกสักหนึ่งตัวแปรนะครับ เราสามารถหา A ได้นะครับจาก F นะ เราต้องการหา S2 นะครับ3สมการที่เรารู้หรือเราสามารถหาได้นะครับบวกกับ ไม่ใช่3สมการสิ3ตัวแปรที่เรารู้ นะครับบวกกับอีก1ตัวแปรที่เราต้องการนะครับมันไปตรงกับสมการไหนก็ใช้สมการนั้นซึ่งในกรณีนี้นะครับก็จะใช้สมการเป็น v กำลัง2เท่ากับ u กำลัง2บวก2 as นะครับa ตัวนี้ก็คือ a 2นะ ในหนังสือนะครับเขาอาจจะเขียนเป็น delta x นะครับ s ของเราก็คือ delta x นะให้เข้าใจตรงกันนะครับเพื่อความสะดวกในการเขียน นะครับในกรณีนี้ครูจะใช้เป็น s แล้วกันนะครับ โอเคนะครับต่อไป เรามาหา a ก่อนนะครับ a ตัวนี้ ก็หาได้จาก กฎของนิวตันนั่นแหละนะครับคือ F เท่ากับ ma นะครับเราทราบ F นะครับ F ก็คือ 6,000 นะครับ m ก็คือ 1,200 a เพราะฉะนั้นเราจะได้ a เท่ากับครับ 6,000 หาร 1,200 นะครับ ก็คือ 60 ส่วน 12 ก็จะได้ 5 เมตรต่อวินาทีกำลัง2นะครับ ซึ่งกรณีนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราเซตให้ทางขวาหรือตามความเร็วต้นให้เป็นบวกเนี่ยนะครับ ที่ทางขวาเป็นบวกนะ ความเร่งตอนนี้นะครับมันมาทางซ้ายนะ เพราะความเร่งจะมีทิศทางเดียวกับ แรงที่มากระทำนะครับ ความเร่งจะมีทิศทางเดียวกับแรงลัพธ์ที่มากระทำซึ่งมาทางซ้ายเพราะความเร่งจะมาทางซ้ายครับความเร่งจะต้องติดลบนะครับเพราะในกรณีนี้นะครับเราอาจจะ เขียนลบตรงข้างหน้า F ก็ได้ครับ ลบตรงข้างหน้า F หมายความว่ามันมีทิศทางตรงกันข้ามกับ U นะครับ ความเร่งที่หามาจะติดลบนะ ความเร่งติดลบไม่ใช่ว่ามันเคลื่อนที่ ช้าลงนะครับความเร่งติดลบหมายความว่า มันกำลังเคลื่อนที่ โทษทีครับความเร่งติดลบหมายความทิศทางของความเร่งนั้น อยู่ในทิศตรงข้ามกับ U นะครับ หรือตรงข้ามกับความเร็วนั่นเอง อ่ะได้ความเร่งมาแล้วนะครับ ก็มาแทนนะตัวนี้ก็จะเป็น v กำลังสองเป็น0นะครับ ตัดทิ้งไปเป็น0 u กำลังสองนะครับก็เป็น20กำลังสองนะครับบวกกับ 2a 2 a 2เป็นลบ5ครับ จริงต้องบอกอย่างนี้นะครับเครื่องหมายลบตัวนี้ ครับ <coughs> ในกรณีที่เราคำนวณออกมานะครับแล้วมันติดลบหมายความว่าความเร่ง มันอยู่ในทิศตรงข้ามกับความเร็วนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ความเร่งมีทิศตรงข้ามกับความเร็ว วัตถุจะเคลื่อนที่ช้าลงโอเคไหมครับ แต่นักเรียนห้ามจำว่าความเร่งติดลบวัตถุเคลื่อนที่ช้าลงนะ เพราะว่ากรณีนี้นะครับ ความเร่งติดลบมันบ่งบอกแค่ทิศทางมันตรงข้าม กับทิศของความเร็วแค่นั้นเองนะครับ หรือทิศทางตรงกันข้ามกับทิศที่เรากำหนดนั่นเอง โอเคเนาะ แต่มันก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ในระดับหนึ่งนะครับถ้าความเร่งมีทิศตรงข้ามกับความเร็ววัตถุมันก็จะเคลื่อนที่ช้าลงนะครับ โอเคเนาะนี่คือพื้นฐานก่อนหน้านี้นะครับอ่ะ ลองแทนค่าต่อนะครับ คูณกับ s2 เราย้ายข้างสมการนะครับ ก็จะได้เป็น ก้อนนี้คือ10ถูกไหมครับเป็นลบ10นะลบ10เดี๋ยวครูย้ายไปทางขวานะครับ ก็จะเป็น10 s2 เท่ากับ20กำลัง2เป็น400นะครับเพราะเราจะได้ s2 ออกมาเท่ากับ400หาร10ก็คือ40เมตร เพราะคำตอบสุดท้ายนะครับเราก็เอา s1 กับ s2 มาบวกกันนะครับเราก็จะได้เป็น24บวกกับ40คำตอบก็เป็น64เมตรครับ เพราะพื้นฐานของโจทย์ข้อนี้นะครับนักเรียนต้อง ย้อนกลับไปทบทวนเรื่องของ การเคลื่อนที่แนวตรงก่อนนะครับเพื่อให้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ